EP 6 เสือตกถังพลังเงินดี เข้าตัวโต๊ดมาแล้ว 2 งวดติด 894 และ 563 มาแล้วงวดนี้ 1 เมษายน สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาเจอกันใน EP ที่ 6 ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 แอดมินมีข้อมูลหวยแม่นๆ แนวทาง เสือตกถังพลังเงินดี ฟ้าบันดาลทรัพย์ เลขพระบอก อาจารย์จันทร์บูรพา แนวทางเลขขนมไทยเพจว่าไปจ่มไป แต่ก่อนจะไปรับชม ก็ขอย้ำเตือนกันอีกครั้งค่ะ ว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ที่เลขเด็ดสำนักดัง เสือตกถังพลังเงินดี ผลงานวัน 1 มีนา ผลรางวัลออก 894 และ 54 ให้ถูกที่ 3 ตัวโต๊ด 489 และก็เลขท้าย 94 สำหรับงวด 16 มีนาคมที่เพิ่งผ่านมา แอดมินลงให้ชมใน EP 18 ช่วงท้ายคลิปนะคะ ผลรางวัลออก 563 ให้ถูกที่ 3 ตัวโต๊ด 653 ค่ะ สำหรับข้อมูลวันนี้ 1 เมษายน มีการปล่อยออกมาให้เห็นแล้วนะคะ เลขเด่น 9 เลขรอง 6 เลขเด็ด 3 ตัวได้แก่ 964 996 972 959 693 649 685 653 982 626 มาดูกันที่เลขเด็ด 2 ตัวได้แก่ 09 94 79 82 61 67 06 76 ใบนี้แอดมินไปเจอมา ย้ำนะคะว่าไม่ได้เอามาจากเจ้าของเดิมในงวดที่แล้ว และก็มาตรงกันเลยค่ะกับใบนี้ของวัน 16 กุมภาพันธ์ เปลี่ยนไปแค่วันที่ แอดมินไม่ฟันธงนะคะว่าแท้หรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณก่อนการลงทุน เพราะทุกการลงทุนสู่ความเสี่ยงค่ะ หากท่านใดไม่ชอบเลขดังกล่าวก็ผ่านกันไปได้เลยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ กับฟ้าบันดาลทรัพย์ ผลงานงวดล่าสุด 16 มีนาคม ผลรางวัลออก 563 และ 32 ให้ถูกที่เลขเด่น 6 สำหรับข้อมูลวันนี้ 1 เมษายน ให้เลขเด่นที่เลข 2 กับเลข 3 2 ตัวจับคู่ 25 20 12 42 36 38 93 และ 73 มาลุ้นกันนะคะว่าเลขเหล่านี้จะมาไหมสำหรับฟ้าบันดาลทรัพย์ใบนี้ค่ะ มารับชมกันต่อที่แนวทางหวยเลขพระบอก แนวทางเด่นบน เป็นชุดหวยสองสำนักดังที่หลายคนให้ความสนใจและก็เฝ้ารอคอยกันเป็นประจำทุกงวดนะคะ แนวทาง 3 ตัวและ 2 ตัว สรุปผลสถิติเลขพระบอกย้อนหลังดูในภาพได้เลยค่ะ แนวทางเลขเด่นหวยเลขพระบอก ให้ดูในกรอบสีเหลืองนะคะ ใช้เป็นเลขเด่นที่ 10 หน่วยบน 3 ตัวมาตัวได้เลยค่ะ มาดูผลงานกันค่ะ สำหรับผลงานในวัน 1 มีนา ผลรางวัลออก 894 และ 2 ตัว 54 ถูก 2 ตัว 54 ตัวตรงค่ะ สำหรับงวดที่เพิ่งผ่านมา 16 มีนาคม ปรากฏว่าเลขหลุดนะคะ ไม่เข้าค่ะ สำหรับงวดนี้ 1 เมษายน ดึงเด่นที่เลข 4 ชุด 2 ตัวมี 47 48 44 42 43 ดึงเด่นที่เลข 5 ชุด 2 ตัว 52 56 57 55 50 และตัวเน้นที่ 45 54 52 ชุด 3 ตัว 247 242 ลองเก็บไว้พิจารณากันได้เลยนะคะ ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของอาจารย์จันทร์บูรพา นักคิดชาวบ้านสู่ตำนานหวยไทย ที่ให้โชคมาต่อเนื่องเข้ากันบ่อยๆ ผลงานในงวดล่าสุดวัน 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 2 4 7 ให้ถูกเลขเด่น 2 เข้าที่ชุด 2 ตัว 2 3 ตัวกลับค่ะ สำหรับในงวดนี้ 1 เมษายน ให้เลขเด่นที่เลข 1 3 5 ชุด 2 ตัว 10 30 50 14 31 51 16 36 57 17 39 59 จะแม่นหรือไม่รอลุ้นกันนะคะ หากชอบก็ตามกันได้เลยค่ะ สำหรับแนวทางเลขขนมไทยเพจว่าไปจ่มไป สถิติผลงาน 2 ตัวเด่นบนล่างเดินดี 9 งวดติด มาดูกันค่ะ ในงวด 17 มกรา ผลรางวัลออก 799 และ 23 ให้ถูกในส่วนของเลขวิ่งล่างเลข 3 ในงวด 1 กุมภา ผลรางวัลออก 700 และ 51 ให้ถูกในส่วนของเลขวิ่งล่างเลข 0 ต่อมางวด 16 กุมภา ผลรางวัลออก 377 และ 50 ให้ถูกเลขเด่น 3 ต่อมางวด 1 มีนา ผลรางวัลออก 894 และ 54 ให้ถูกเลขเด่น 8 กับเลขเด่น 9 และก็ถูก 2 ตัว 94 ตัวตรงค่ะ ในงวด 16 มีนาคมที่เพิ่งผ่านมา ผลรางวัลออก 563 และ 32 ให้ถูกเลขเด่น 3 สำหรับงวดนี้ 1 เมษายน ให้เลขเด่นบนวิ่งที่เลข 0 จัดชุด 2 ตัวที่ 00 01 02 ให้เด่นบนล่างวิ่งที่เลข 4 จัดชุด 2 ตัว 40 43 48 ผลงานวันนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องอีกนะคะ สำหรับ EP นี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปกันอีกแล้วค่ะ สำหรับท่านที่รอชมหวยอั้น สำหรับในงวดนี้ 1 เมษายนแจ้งมาแล้วนะคะ หวยอั้นรอบที่ 1 ไม่มีเลขอั้นค่ะ โปรดรอหวยอั้นรอบที่ 2 กันต่อนะคะ รับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกค่ะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ